ไปเห็นป้ายโฆษณาเบอร์เกอร์คือมันดูน่ากินมากอะเบอร์เกอร์นั้นนะขนมปังชิ้นใหญ่ๆเนื้อสัตว์หนาๆมีผักมีอะไรคือมันก้อนใหญ่มันดูน่ากินมากอะ แล้วพอเสร็จสรรพเรียบร้อยใช่ไหมฮะผมเนี่ยขับรถเข้าไปเพื่อที่จะซื้อคือโปรโมชั่นมันบอกว่า59บาทเริ่มต้นใช่ไหมพอผมเข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บคุณเชื่อไหมว่า59บาทนั้นน่ะมันเป็นไก่แล้วมันเล็กมากอะ คืออ่ะผมลองสั่งมา59บาทเพราะว่าผมไม่ได้อยากจะซื้ออะไรเพิ่มผมอยากจะแค่ลองดูว่าโอเคมันเป็นยังไงนะครับแล้วมันใหญ่เหมือนกับที่เขาโฆษณาไว้จริงไหมคือมันดูน่ากินไงผมเลยเล่าให้ฟังนะครับพอซื้อมาเสร็จสรรพเรียบร้อยคุณเชื่อไหมผมแกะห่อเบอร์เกอร์มานะ ขนมปังไม่เหมือนกับในรูปเลยชิ้นเนื้อก็ไม่เหมือนผัก ก็ซอยไม่เหมือนเลยไม่มีอะไรเหมือนในรูปเลย บางทีผมก็อยากจะถามกับใครหลายๆคนว่าไม่ได้รู้สึกแปลกกับการที่ว่าคุณเห็นป้ายโฆษณาที่เขาโฆษณาแบบนั้นน่ะพอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วมันไม่ได้เป็นแบบที่บอกคุณลองนึกภาพดูสิว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นของไทยอ่ะมันไม่ใช่แบรนด์ต่างประเทศอ่ะมันเป็นแบรนด์ไทยอ่ะคนไทยเนี่ยยังเป็นคนที่ทำอะไรแล้วยังซื่อตรงนะครับยังมีความซื่อตรงกับลูกค้ามากกว่าแบรนด์ต่างประเทศคุณไปเห็นว่าเขาถ่ายรูปขนมครกบางทีเขาเอากล้องมือถือมาถ่ายเลยบางทีเขาเอากล้องธรรมดามาถ่ายเลยแล้วมันแตนๆมันแบบมันเรียวอ่ะมันจริงอ่ะ ภาพมันอาจจะไม่ได้น่ากินนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้คือแบบ เขาไม่ได้หลอกคุณผมก็แค่อยากจะถามว่าคุณไม่รู้สึกอะไรบ้างหรอลองคิดดูนะครับว่าใต้ภาพเขาเขียนว่าอะไรเขาเขียนว่าภาพนี้เอาไว้ใช้เพื่อโฆษณาเขาดักไว้ทุกทางเรียบร้อยแล้วและที่สำคัญนะครับวันนี้ที่ผมมาพูดเนี่ยเพราะว่ามันคือกลยุทธ์ครับแล้วกลยุทธ์นี้ผมให้ชื่อว่ากลยุทธ์โฆษณาเกินจริงครับถามว่าหลักการกลยุทธ์โฆษณาเกินจริงเขาทำยังไงนะครับรูปแบบมันเป็นแบบนี้ครับภาพที่เขาสื่อให้คุณเห็นไม่ว่าจะเป็นบิลบอร์ดใหญ่ๆหรือว่าจะเป็นภาพโฆษณาเป็นป้ายเล็กๆตามป้ายรถเมล์โรงเรียนตามมหาลัยตามอะไรก็ได้ที่คุณเดินไปอ่ะแล้วทำให้คุณเห็นว่าโอ้โหมันใหญ่มากเลยนะมันราคาถูกมากนะเริ่มต้นนะแล้วล่อคุณเข้าไปเป็นกลยุทธ์โฆษณาเกินจริงนะฮะหลักการมันแค่นี้แหละป้ายใหญ่ดูน่ากินภาพดูสวยพอเข้าไปคุณไม่มีหรอก59บาทโดนเกินกว่านั้นอยู่แล้วกลยุทธ์นี้ผมบอกเลยว่าไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาศัยความเคยชินของคนไทยที่ว่าไม่ว่าจะหลอกยังไงคุณก็ไม่ได้โกรธคุณก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่มีใครร้องเรียนนะครับที่พูดเนี่ยไม่ได้ว่าจะให้คุณร้องเรียนหรืออะไรนะครับแต่ผมบอกเลยว่า ผมเข้าใจเรื่องนี้นะครับผมก็เลยเอามาเล่าให้คุณฟังถ้าใครจะหลอกผมอ่ะคือหลอกได้นะครับผมเชื่อคนง่ายแต่ผมบอกเลยว่าผมก็เชื่อแค่ครั้งเดียวนะฮะ พอมันเป็นแบบนั้นผมก็เลิกกินดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ ประเทศไทยมันพัฒนามีของดีๆ แล้วไม่มานั่งหลอกกันนะครับ ก็อย่าไปสนับสนุนพวกนี้ อย่าพยายามไปสนับสนุนแบรนด์ต่างชาติที่เข้ามาแล้วมันหลอกคนไทยนะฮะสำหรับใครนะครับที่ชอบการแก้กลยุทธ์ง่ายๆ แบบนี้เอากลยุทธ์ที่ต่างประเทศเนี่ยเข้ามาใช้กับเรา หรือว่ากลยุทธ์ที่ในบ้านเราบริษัทใหญ่ ๆ ใช้ชอบวิธีการวิเคราะห์ ชอบรูปแบบลักษณะประมาณนี้ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันกับผมนะครับว่า คุณมีความคิดเห็นยังไงกับการโฆษณาเกินจริง รูปภาพที่มันเกินความเป็นจริงในสิ่งที่แบบคุณไปเจอแล้ว คุณไม่ได้เห็นแบบนั้นก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ พบกับผมใหม่ในแก้กลยุทธ์โดยบิ๊กพุทธายะ สวัสดีครับ